ข้าวคุณแล้วในภาคปั๊ม อันนี้ก็ทำไอติม ลูกมอน
ก็เราตอนแรกเราก็ใส่อะไร
ใส่ใส่ใส่ ใส่ลูกมอนแล้วก็ปั่นให้ละเอียดแล้วก็ใส่โยเกิร์ต
อ่า
โยเกิร์ตลงไปแล้วก็
จากนั้น
จากนั้นก็มาปั่น
ก็มาปั่น
เราจะปั่นให้เข้าเป็นเนื้อกันอีกครั้งหนึ่ง
ต่อ
ถ้างั้นตัดคลิปก่อน มันดังมาก
เรียบร้อยแล้ว อ่า น้องพีน้องภูมิไปหยิบกล่องนมมา
กองนมไหนอะ
เอ้ยกล่องไอศครีม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาส่วนผสมเนี้ย แช่เย็นไว้
เฮ้ เฮ้เฮ้
แช่เย็นไว้ เดี๋ยวแม่ต้องถอดปลั๊กก่อนเพื่อความปลอดภัย เพราะอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ย
โอเค
เราต้องใช้อย่างระมัดระวังนะ
ใช่ ก็ชวนแม่มาด้วย
อืดอ่า เราก็เทส่วนผสมของเรา ลงในกล่องไอศครีม เพื่อจะเข้าช่องฟิต โอ้ได้เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้
อ่า เดี๋ยวเราจะเอา น้องภูมิฝาปิดลูกหม่อนที่เราปั่นเรียบร้อยพร้อมกับนมเนี่ย เข้าช่องฟิต เพื่อ ให้มันแข็งตัวครึ่งชั่วโมง แล้วเราค่อยมาดูผลกัน โอเค
ครับ
อ่า เรียบร้อย
ก็ขอตัดคลิปสักแป๊บนึงนะครับ เพราะว่า
ตอนนี้แช่ตู้เย็น
รอ รอก่อน โอเค บ๊ายบาย ขอขอตัดคลิปนะครับ โอเค
ก็นี่ก็รออีกครึ่งชั่วโมงถึงจะมา ต้องรอแป๊บหนึ่งถ้างั้นขอตัดคลิปทำไมตัดคลิปซับซ้อนอะไรเนี่ยตัดเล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 ย
<laughs>
อย่าเพิ่ง
ก็ตอนนี้ก็ต้องรอถึงเช้าอ่ะ ถ้างั้น อย่าลืมกด subscribe แล้วแล้วกดไลค์ด้วย เพราะว่าไม่ทันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปนะ คลิปต่อไปนะ
อันนี้คือตัดที่หนึ่ง
คลิปตอนเช้าอันนี้ตอนเย็นนะ อันนี้ตอนเช้านะ โอเค ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บาย